สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่องแม่นา พาเลาะ พอวันนี้เราจะพาไปที่สระมรกตนะคะ หรือว่าแกรนด์แคนยอนขอนแก่นนั่นเอง เราจะใช้เส้นทางหมายเลขสิบสองค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเส้นทางหมายเลขสิบสองนะคะ จะเดินทางไปที่สระมรกตก็เลี้ยวขวานะคะ จากหมายเลขสิบสองเข้าวัดศูนย์ธรรมรัศมีไปได้เลยค่ะท้องฟ้าสวยมากค่ะทุกคน เป็นแบ่งดำขาวเลยค่ะ สวยจังเลย โอ้โห ว้าวค่ะ หลังจากนี้เราก็เลี้ยวซ้ายไปได้เลยค่ะ ตามทางไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเลี้ยวซ้ายมา สักพักหนึ่งเราก็จะต้องเลี้ยวขวาข้ามสะพานไปนะคะ ข้ามสะพานไป จากฝั่งชัยภูมิไปขอนแก่นนะคะ นี่ทางก็จะประมาณนี้เป็นสะพานเล็กๆข้ามแม่น้ำไปนะคะ โอ้โห ท้องฟ้าสวยมาก แบ่ง แบ่งดำแบ่งขาวเลยนะคะ ทางก็จะประมาณนี้ ลำบากนิดนึง ตรงนี้ ข้ามไปได้เลยค่ะค่ะ หลังจากเราข้ามมาแล้วนะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะคะ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าได้เลยค่ะ เราก็จะเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้าสู่ทางลูกรังจะลำบากนิดนึงนะคะ แล้วก็มุ่งหน้าสู่สระมรกตนะคะ ค่ะ ทางก็จะแคบๆนิดนึงนะคะ ก็จะถึงทางแยกเลี้ยวขวาอีกครั้งค่ะ เลี้ยวขวาอีกครั้ง เลี้ยวตามทางไปได้เลย และแล้วก็ถึงแล้วค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ แกรนด์แคนยอน สระมรกตของเรา เป้าหมายของเราวันนี้ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือสระมรกตนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาชมมาชมความสวยงามนะคะ คลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กับช่องแม่นาพาเลาะค่ะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย